ก็ปกติผมจะเล่น killer เป็นส่วนใหญ่นะ คราวนี้มาลองเล่นเป็น sur ดูบ้าง คือที่เล่น killer บ่อยไม่ใช่หรอก ผมกดโซโล่ผมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ปวดหัว <laughs> ก็เลยหนีไปเล่น killer อยู่พักหนึ่ง อ่า ก็ เล่น sur ครั้งนี้นะครับ ผมจะเล่นเป็นสาย heal ครับ โดย พระเอกกับนางเอก ของเซตเนี่ย ก็คือ นี่ครับ พรวงแหวนการรักษา ก็เป็น perk ประเภทพร จะใช้งานได้ก็ต้องเข้าไปที่โทเทมขาวแล้วทำการเสกให้เป็นโทเทมฟ้านะครับ นี่ survivor หรือเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยมันเสกโทเทมได้ด้วย <laughs> ครับ ก็ผลของ perk นี้นะครับก็คือ sur ที่อยู่ในระยะ ยี่สิบสี่ เมตรเนี่ยของโทเทมฟ้าเนี่ย จะได้รับโบนัสในการ heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และรักษาตัวเองได้โดยไม่ต้องใช้กล่องพยาบาล นอกจากนี้นะครับ การรักษาตัวเองจะเสร็จสิ้นที่ความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปกติด้วย ซึ่ง patch เก่าเนี่ย patch แรกๆที่มันมาเนี่ย โบนัสความเร็วในการรักษาเนี่ย มันสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งมันเยอะมาก แต่ก็โดน nerf ไปจนเหลือ ห้าสิบ แล้ว แต่เราก็เอาอันนี้มาช่วยอีกอย่างนึงก็คือ ความรู้พฤกษศาสตร์ perk นี้นะครับ ประสิทธิภาพของ item สำหรับการ heal อ่ะ จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะเพิ่มในความเร็วในการรักษาเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เรียกได้ว่า พอใช้สองอันนี้นะครับ ก็ได้ความเร็วแบบ เทียบเท่าบูน patch เก่าเลยก็ว่าได้ ซึ่งเวลาผมเล่นโซโล่เนี่ย ผมจะเอาไปแค่สองอันนี้ก็พอ เพราะว่าผมจะเอาแบบว่า perk เอาตัวรอดไปบ้างอีกสอง perk แต่ ผมเล่นกับพี่ครับคลิปนี้ผมก็เลยเอามาตรการสิ้นหวังไปช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง มาตรการสิ้นหวังเนี่ยจะทำให้ความเร็วในการรักษาปตข เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ sur ที่เจ็บถูกแขวนตะขอหรือล้มอยู่นั่นเองครับ ซึ่ง ถ้าเจ็บสี่เนี่ยเรา เราสามารถได้โบนัสความเร็วในการฮิวสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งเยอะมาก เอาละครับ ไม่เป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลาแล้วครับ ไป let's go โกดังข้ามควร
ที่อยู่กับดาไวอะต้องเล่นเป็นตัวอะไรนะ
ผมเล่นเคส
เนเมติสอีกแล้วปะเนี่ย
เฮ้ย เกาหลีพี่
อ๋อเออใช่ละ
เฮ้ยเจอผมว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
พี่ปั่นเนินบ้านเล็ก
โอ้โหเฮียพี่พี่มีมีเตียงมีเตียงของตกไหมพี่
มีของตก
ใช่ ผมวิ่งฉีกมาบ้านเล็กนะ
อืมมีดาไว้ปั่นอยู่อ่ะพี่ฉีกมาอีกทีนึง
โอเค ทางไม้บ้านเล็ก
มันอยู่มันอยู่โกดังไม่ใช่เหรอกล้อง
นั่นแหละโกดังพี่โกดังผมพูดผิด
<chuckles>
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแม่ง เอ้ยทันพอดี กระทืบไม้กระทืบไม้ใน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 โกดัง
อืม
ปามีดแล้ว
เอาวะกล้องจะไปบ้านเล็กว่ะ
เปล่า หลุดนะ
อืม
เก็บกองก่อนกองหล่น มีโทเทมบอกผมนะผมจะได้บูน
พี่ปั่นเนินต่อ กล้องกล้องไปตามเครื่องเนินบ้านเล็กให้หน่อยดิ
เนินบ้านเล็กเหรอ
เออดาไว้มันปั่นทิ้งไว้อะ
โอเคโอเค
เออจะว่าไปแล้วเสียงไมค์กล้องตอนนี้ก็ปกติแล้วนะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ว่ะ killer อยู่ตรงนู้น
อ่าฉีกไปกัน
เฮ้ยพี่พี่ฮิวผมก่อนฮิวให้ก่อนดีกว่าวะ
พี่อยู่เนินพี่อยู่เนินเนี่ยอยู่ตรงเครื่องเสร็จเนี่ย
โอเคมาละมาละ พี่กวักมืออยู่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนคนละคนคนละคน
ฮะ นี่คือเนีย
ใช่ เพื่อนอีกคนก็เนียเหมือนกันพี่
อ๋อ พี่เนียเขียวเนียหัวเขียว
อีกคนก็หัวเขียวเหมือนกัน
มันหัวเหลืองไม่ใช่เหรอ
โอ้เบดเมนด้วย ไอ้ชิบหายละ
เป็นบ้านเล็ก น่าจะไปกระทืบเครื่อง
killer ออกจากบ้านเล็กแล้ว ไปไปกระทืบเพื่อน
ใช่
killer เจอผม เฮ้ย
ฉีกไปโกดังเลยพี่ดึงละ
พี่ระวังนะมันมันมันในนี่อยู่มันมันมันโซนอยู่ มันกลับไปมันกลับไป
มันไม่ไล่พี่อ่ะ
มันกาซ้ำเอาไว้เลย
อืม ลุมฮิวให้หน่อย
ได้ลุมฮิว โอ้โหปั่นไวจะจัดจะจัดเลยอ่ะเฮ้ยฮิวไวจะจัดเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหขึ้นแถบแบบโอ้โห
นี่ขนาดเราไม่ได้อ่ะ
รวดเร็ว
เราไม่ได้บูนะครับเนี่ย ยังไวขนาดนี้เลย
พี่ไป standby ฉายไฟดีกว่า
เดี๋ยวผมไปเตรียมหาบูนก่อน เริ่มเกมมาคือโดนไล่เลยยังไม่ได้บูนเลยเนี่ย
มีของตก
ใช่ตีของตก
ไล่ต่อวะ เฮ้ยเอาพี่แล้ววะ เข้าหน้าไปก่อนดิเข้าหน้าไปก่อนดิ
เดี๋ยวก่อนนะ โอเคไม่มีไม่มีไอรอนเมเดียนนะ เฮ้ยอยู่ไหนวะโทเทมโทเทมอยู่ไหน
เอื้อ
เดอะไวท์อยู่ไหนวะ จะอยู่ให้ได้ที
เอาไว้อยู่แถวโกดังนะเมื่อกี้
โกดังใช่ไหม
อืม
อ่ะเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด นี่แหละ
อยู่ได้เลยนะ
นี่ครับเห็นไหมโอ้กดตะขออย่างไวด้วย
เฮ้ยไปนี่ดีกว่าเราไปปั่นไฟกันก่อนเลย ปั่นโกดัง มีเพื่อนปั่นอยู่
พี่ พี่แถวนี้ โอ้โหเพื่อนไงเขาเทมไปแล้วเฮ้ยพี่พี่พี่มามา บอกให้
ครับ อ้าว
หายละ
เอาไว้ฉายผม
ไปฉายไม่
มันฉายข้างหลังมันเอาไว้อะ เฮ้ยมันไปโกดังมันไปโกดังไปสองคน
ไม่โดน พี่ถ้าช่วยเสร็จปุ๊บคือพี่รีบวิ่งหนีไปไกลๆก่อนนะ
ไม่ไม่กล้องต้องวิ่งตามพี่มา
นั่นแหละ
มันตามดาไว้อยู่ไอ้ยฮิวได้ฮิวได้มันตามดาไว้อยู่
นี่นะครับด้วยความที่เจ็บ <coughs> เจ็บอีกคนอ๋อเจ็บคนเดียวอยู่ โอ้โหนี่นี่ขนาดไม่ได้ไม่ได้บูนเลยนะมันยังไวขนาดนี้เลย เฮ้ยพี่ออกก่อนออกก่อนผมว่ามันอยู่ในโกดัง
อืม นี่อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้โหอันติ วนรอบหินไปเลย เรียบร้อย อีกเม็ดเดียวผม
ฉีกฉีก
ผมผมเจ็บไปเนี่ยอีกเม็ดอีกอีกอีกเม็ดเดียวเนี่ย แตกแอะนั่นไง แอะ
แมวพี่มันเล่นกล้องเอ้ยไม่ใช่มาเล่นเครื่องคอม
โอ้โหตีขนาดนี้ มีการหน้าต่างพี่
อืม
เอาบูนไม่ได้บูน ยอด
เดี๋ยวพี่ให้คนอื่นไปช่วยแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องตรงนี้ให้
ได้ได้ได้พี่ต้อง save ชีวิตเลยเพราะว่าพี่ใกล้ตายแล้ว พี่ผมว่านะ
จริงๆพี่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 ยังไปช่วยได้อยู่นะ
ที่ ผมว่าแล้วที่ผมไม่หาจะไม่เจอเพราะว่าเพื่อนมันมันแงะเล่นแน่เลยว่ะ
พี่เคลียร์ไปหนึ่งอ่ะตรงซอกตรงเนี้ย
นั่น โอ้โห เอาอุตส่าห์เอาบูนมาแต่ช่างเถอะ
แมวพี่มันเป็นอะไรกับคอมวะ มันจะไปรื้อเคสพี่อย่างเดียวเลย
มีโทเทม
มานี่อย่าซนสิลูก
โทเทมไม่น่าจะเหลือแหละผมว่าผมปั่นไปเลยดีกว่า
พี่ปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่อะ
ตรงไหนตรงนู้นใช่ไหม
ตรงซอกบ้านเล็กอะ
โอเค
เก้าเก้าไว้ก่อนได้ปะเดี๋ยวพี่ไปดึงเพื่อนปุ๊บ เออเก้าเก้าไว้ก่อนเก้าเก้าไว้ก่อน
ประเด็นคือเพื่อนมันมันมันจะมันจะไม่ก้าวก้าวไว้ดิ
เออพี่มีอะดรีนาลีนอะ จบละ
ผมบอกแล้วเพื่อนมันมันไม่ก้าวก้าวไว้หรอก ผมช่วยเอง กด นี่อย่างไวเลย
โอ้ยแมวบังแมวบังหน้าจอ มานี่
บล็อกให้อยู่ อ่าบล็อกไม่ได้แล้ว แอะ
พี่ไปทำประตูดีกว่าประตูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอออะอะโอเคมันมันปามีดไล่ผม เฮ้ยมันจะเก็บพี่อีกคนนึงด้วยวะงั้นเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวไว้ก่อน
อืม เฮ้ยมีมีล็อกประตูอ่ะมีเป็นหนามๆขึ้นมา
ชัดเจนเลย โอ้ชิบหายแล้ว มันกะจะยื้อเกมต่อดิ
พี่อยู่ตรงประตูแต่พี่เปิดประตูไม่ได้ตอนนี้ กำลังเปิดประตู
โอเคโอเค ต้องเสี่ยงออกแล้ว
พี่อยู่ประตูประตูอยู่ฝั่งโกดังนะ
ผมอยู่อีกประตูหนึ่ง ระวังกั้นประตูเลยพี่แต่มันแต่มันแขวนก่อนแล้ว
มันแขวนไปแล้วเนี่ย พี่ออกละ
ผมออกเหมือนกัน
ปวดหัวเลยแมวกระโดดขึ้นคอม
กรรม
กำลังเล่น สวยงาม
โอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมมันไวมากเพื่อนอีกคนนึงก็เอา มาตรการสิ้นหวังมาเหมือนกัน บอดวุ่นวาย
ด่านเนิร์ด
อืม ผมไม่เจอโอ้เฟดดี้ว่ะพี่
ปั่นเครื่องเลยแล้วกัน
ผมปั่นเครื่องเหมือนกัน
ที่อยู่ตรงแถวๆหน้าบ้านเล็กอะ ถ้านึกก็นึกออกอะ
โอเค ชิบหายแล้ว หนีก่อน
ต้องเล่นตัวเดิมใช่ไหม
ฉันเล่นตัวเดิมเลย มันไล่เฟิงหมินอยู่นะ
อืม
ผมเจอโทเทมแล้ว บูนเลยแล้วกัน
พี่ปั่นชิวๆอีสปอร์ต
โอเคผมบูนเรียบร้อยแล้ว ผมตื่นแล้ว
เครื่องพี่ตอนนี้ประมาณแปดสิบ
โอเคของผมประมาณยี่สิบห้า เพื่อนล้มละ
เสร็จ
สวย
พี่อยู่ตรงเครื่องเสร็จอะ
เห็นแล้วพี่ เพื่อนเอาวงศาคณาญาติมา
อืม มันวางเบาะเลือดเลย
โอ้โหแถวฮุก ยกมือหลอก โอ้ชิบหายแล้วไม่ไม่มีใครไปช่วยเลยว่ะเฮ้ยพี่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 มาอยู่ป่ะ
พี่พี่ช่วยแล้ว
พี่ระวังมันกลับมานะ
แต่พี่พี่แค่แบบตื่นก่อน
พี่ผายอยู่กับผมอยู่กับผม
เพื่อนถอนเสา
พับ save แล้วเว้ย มาสปินหนีไปแล้ว อาจเหยียบบ่อเลือดโชว์ด้วย หายมันเอา ฮิวก่อน
มันเล่นตรงฮุกอะ
โอ้โหเจ็บสามคนก็ฮิวกันไวเลยนะเว้ย ปึ๊บ โทเทม ผมตื่นก่อน
ไอ้เพื่อนหลุดแล้วนะตัวซาลีน่าซาลีน่าหลุดแล้ว
อ่าฮะ หลุดนี่คือ
หมายถึง killer ไม่ตามแล้ว
โอเค ปึ๊บ ตื่นละ
ที่ปั่นกับซาลีน่าอยู่
โอเค
ปั่นสามว่ะ
ผมผมบุญที่ใหม่นะ ตรงนั้นมันมันโจ่งแจ้งไป
Killer ตามเพื่อนเข้าเข้าตรงกลางไปอะ
อ่าเห็นแล้วพี่ ผมช่วยพี่ปั่นก่อน
นี่ไงอยู่กับกล้องละพี่อยู่กับกล้อง
โอเค เพิ่งหมินมันหลับอยู่
อืม
แต่แต่ปั่นไฟก่อนแล้วแล้วค่อยปลุก
ต้องปั่นก่อน
มาเดี๋ยวปลุกให้
ผมปลุกเร็วเหมือนกันนะ
ไม่พี่มันมันปลุกปกติแหละแต่ว่ามันมันไม่ได้เอา add-on ปลุกช้ามา
เจอพี่ว่ะ
เฟิงหมินไล่พังบ่อเลือดเป็นว่าเล่นเลย
ไม่ไม่ตีพี่ด้วย
เฮ้ยกลับมา
ใช่มันกลับไปฮุก
ไปกลับไปคุก
ตอนนี้แมวบ้านพี่สองตัวกำลังดูหน้าต่างอยู่ เป็นวิว
โอ้ ผมตื่นละ
ที่ทำเครื่องใหม่อยู่
โอเคผมก็ทำเครื่องใหม่เหมือนกัน
เอาวะตายยากว่ะ
ไม่รู้ว่าตายยากหรือว่า out of the record นะ
อืม น่าจะตายยาก
เฮ้ย วาร์ปหลอก
เครื่องพี่เสร็จแล้วอะกล้อง เครื่องกล้องอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกันเนี่ยแถวบ้านเล็ก killer มา
นั่นเลย
ผมผม sprint หนีก่อน
ฉีกไปเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ทำเครื่องให้
ใช่ผมชี้ก่อนผมชี้ก่อน ตามผมตามผมตามผม
เออตามอยู่นะตามกล้องอยู่
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วแหละ
เลื่อนไปซ้ำเครื่องให้อยู่ซารีน่าซ้ำ
โอเค โอเค
เครื่องตรงไหนบ้านเล็กกับกล้อง
เฮ้ยมันยกมือมันยกมือมัน มันกำมือหลอกมันกำมือหลอก หายเดินเดินเดินติดเดินติด แอะ
อ๋อพี่เจอละพี่เจอละ ที่เป็นเม็ดทึบใช่ไหม
ใช่ตรงนั้นแหละ นี่หลุดมาแล้วอยู่ตัวเองเลย
สวย
ดูนะครับนี่ โอ้โหยิวอย่างไว ปึ๊บ เรียบร้อยเสร็จ
พี่ทำประตูอยู่ ประตูมันอยู่ฝั่งเดียวกันอะ
อ่าฮะ
ประตูมันอยู่ฝั่งบ้านเล็กใช่ไหมแต่ว่าอยู่ฝั่งอีกซีกหนึ่ง
เฮ้ยพี่มีโทเทมไฟว่ะ เฮ้ยช่างแม่ง เอ้ยโนวัน
อือหือ
เรียบร้อย
สวย มาดึงได้ดึงได้ เฮ้ยมันมันไปตรงมันมันเฝ้าฮุกอะแล้วมันมองทางกล้องมาดึงได้กล้อง ดึงได้เลยประตูอยู่ทางเนี่ย ตามพี่มาประตูอยู่นี่
มา บอกให้บอกให้ โอ้ยไม่โดน เรียบร้อยเรารอด
<chuckles> ตีลมตีลม
อืมตีลม ตีลมชมวิว